สวัสดีครับวันนี้ก็อาจารย์ก็มาต่อนะฮะมาสอนตอนพระราชบัญญัติการประกอบโรคศิลปะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ในตอนที่สามซึ่งมาถึงในมาตราที่สิบสาม นะครับครั้งที่แล้วเราก็พูดจบไปในมาตราสิบสอง ว่าผู้ทรงวุฒิในส่วนที่รัฐมนตรีแต่งตั้งนั้นก็สามารถพ้นจากตำแหน่งได้ด้วยวิธีการตายลาออกและรัฐมนตรีให้ออก ข้อสอบก็จะถามอยู่เหมือนกัน ในส่วนมาตราที่สิบสาม ก็พูดถึงคณะกรรมการมีอำนาจหน้าที่อย่างไร คณะกรรมการในที่นี้ก็คือคณะกรรมการการประกอบโรคศิลปะ นะครับท่าณปัจจุบันนี้ก็มีอยู่สามสิบกว่าท่าน ใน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 โครงสร้างใหญ่ตรงนี้ ฮะมีหน้าที่เสนอนะครับอันที่หนึ่ง เสนอความเห็นต่อรัฐมนตรีนะครับ เสนอความเห็นต่อรัฐมนตรีในการกำหนดนโยบายแผนงานแล้วก็มาตรการในการกำกับดูแลการประกอบโรคศิลป์ เป็นการเสนอความเห็นแล้วให้รัฐมนตรีเป็นผู้ใช้อำนาจในการประกาศนโยบายแผนงานต่างๆอันที่สองให้คำแนะนำหรือเสนอความเห็นต่อรัฐมนตรีในการที่จะเพิ่มประเภท หรือสาขาการประกอบโรคศิลป์หรือการออกกฎกระทรวงระเบียบประกาศต่างๆนะก็ต้องผ่านคณะกรรมการชุดนี้ นะฮะในการที่จะเพิ่มประเภทเช่นเพิ่มประเภทสาขาการเพิ่มประเภทการนวดไทยเข้าไป ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นั้น ก็ใช้อาศัยคณะกรรมการชุดนี้แหละที่เป็นผู้ที่ชงเรื่อง หรือเสนอเรื่องไปให้รัฐมนตรีเป็นผู้พิจารณาในการออกประกาศ กำหนด นะครับในการออกประกาศกำหนดนั่นเอง หรือจะออกกฎกระทรวงระเบียบประกาศต่างๆคณะกรรมการชุดนี้ก็มีหน้าที่ในการที่จะเสนอความเห็นแล้วก็แนะนำให้คณะรัฐมนตรีเป็นผู้ใช้อำนาจนะครับตัวคณะกรรมการไม่ได้เป็นผู้ใช้อำนาจตรงนี้โดยตรงจำไม่ดีนะครับเป็นผู้ที่ทำหน้าที่เสนอต่อรัฐมนตรีหรือแนะนำรัฐมนตรีเท่านั้น นะส่วนที่จะเป็นหน้าที่โดยตรงอีกส่วนหนึ่งคือแจ้งหรือโฆษณาข่าวสารด้วยวิธีใดๆ ตามที่เห็นสมควร เพื่อมิให้ประชาชนหลงเข้าใจผิด นะซึ่งอาจจะเป็นอันตรายต่อการประกอบโรคศิลปะ นะครับเช่นอาจจะมีการมีหมอเถื่อนนะใช้วิธีการประกอบโรคศิลปะซึ่งไม่ถูกต้องแล้วไม่ได้ขึ้นทะเบียนนะนะก็ คณะกรรมการชุดนี้ก็ก็มีหน้าที่จะต้องไปตรวจสอบไปดูแลแล้วก็แจ้งข่าวสารให้ประชาชนหรือให้คนทั่วไปให้เราเข้าใจว่าอันส่วนนั้นได้รับเป็นการประกอบโรคศิลปะถูกต้องหรือไม่ นะครับก็มีหน้าที่ตรงนี้อันนี้เป็นหน้าที่ที่กระทำได้กระทำได้เลยนะครับ อันที่สี่ให้คำปรึกษาแนะนำแก่คณะกรรมการวิชาชีพแน่นอนนะกรรมการชุดใหญ่นี้ก็จะเป็นเป็นคณะกรรมการพี่เลี้ยงให้แก่คณะกรรมการวิชาชีพในแต่ละสาขา นะครับ อันที่ห้า พิจารณา วินิจฉัยอุทธรณ์คำสั่งของคณะกรรมการวิชาชีพตามมาตราห้าสิบสามและมาตราห้าสิบสี่ นั่นหมายความว่า ในกรณีที่คณะกรรมการวิชาชีพในแต่ละสาขานั้น ได้มี ได้นะฮะได้ตัดสินนะฮะลงโทษ นะได้ตัดสินลงโทษคณะผู้ประกอบโรคศิลปะในแต่ละสาขาวิชาชีพแล้วปรากฏว่า นะฮะถ้า ตัวที่ผู้ถูกลงโทษ นะครับต้องการจะอุทธรณ์ก็สามารถอุทธรณ์ต่อคณะกรรมการชุดนี้ได้ นะครับเพื่อคณะกรรมการชุดนี้ก็มีหน้าที่วินิจฉัยอุทธรณ์คำสั่ง นะฮะของคณะกรรมการวิชาชีพในแต่ละสาขานั่นเอง นะครับ อันที่หกก็คือเร่งรัดให้พนักงานเจ้าหน้าที่หรือส่วนราชการ หรือคณะกรรมการวิชาชีพปฏิบัติตามอำนาจและหน้าที่กำหนด นะก็มีการคือการทำงานในระบบราชการก็คงต้องมีการประสานงานกันเรื่องบางเรื่องก็ตัวคณะกรรมการเองก็อยากอาจจะเร่งรัดอาจจะกระตุ้นให้มีการ ทำงานได้คล่องแคล่วรวดเร็วมากขึ้น นะครับ อันที่เจ็ด คณะกรรมการเองก็มีอำนาจในการแต่งตั้งอนุกรรมการ นะคำว่าอนุกรรมการในที่นี้ก็คือ อนุกรรมการการประกอบโรคศิลปะจำไม่ดีนะฮะเป็นอนุกรรมการการประกอบโรคศิลปะ เพื่อทำการใดๆอันอยู่ในอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการ นะฮะคือบางทีคณะกรรมการเนี่ยก็อาจจะแต่งตั้งคณะอนุขึ้นมาทำหน้าที่เฉพาะเรื่องไปนะครับโดยที่ ต้องมีอำนาจอยู่ในคณะกรรมการด้วยนะครับ อันที่แปด ปฏิบัติการอื่นใดตามที่กฎหมายกำหนด นะไว้ให้เป็นอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการก็อาจจะมีกฎหมายอาจจะมีกฎหมายอื่นๆกล่าวไว้ให้เป็นอำนาจหน้าที่ของกรรมการก็สามารถกระทำได้ และเก้าก็คือพิจารณาหรือดำเนินเรื่องอื่นๆตามที่รัฐมนตรีมอบหมาย นะนอกจากจะให้คำแนะนำ ให้ข้อ เสนอความคิดเห็นต่อรัฐมนตรีแล้วก็ยังต้องปฏิบัติหน้าที่นะฮะตามที่รัฐมนตรีมอบหมายด้วย อันนี้ก็คือบทบาทหน้าที่ของคณะกรรมการการประกอบโรคศิลปะ ทีนี้ตามหมวดสองนี้ก็พูดถึงเห็นไหมก็มี กำหนดตามมาตราสิบสี่ก็กำหนดว่า กฎหมายฉบับนี้กำหนดมาให้มีคณะกรรมการ วิชาชีพในสาขาต่างๆนะฮะก็ขึ้นอยู่กับว่าคณะกรรมการตอนนี้สมมติตามปีสี่สิบสองแน่นอนก็ต้องสาขาการแพทย์แผนไทยก็ต้องมีคณะกรรมการสาขาวิชาชีพสาขาการแพทย์แผนไทย สาขาการแพทย์แผนไทยประยุกต์ก็ต้องมีคณะกรรมการวิชาชีพสาขาการแพทย์แผนไทยประยุกต์จะเป็นส่วนคนละส่วนกับคณะกรรมการ สาขากายภาพบำบัดก็ต้องมีคณะกรรมการวิชาชีพสาขากายภาพบำบัด สาขาเทคนิคการแพทย์ก็ต้องมีคณะกรรมการวิชาชีพสาขาเทคนิคการแพทย์ และก็อื่นๆตามที่ประกาศในราชกิจจาหรือเกิดการเปลี่ยนแปลงเพิ่มเข้าลดออกอย่างไรก็ก็ว่ากันไป งั้นทุกวิชาชีพจะต้องมีคณะกรรมการวิชาชีพเพื่อทำงานให้กับวิชาชีพนั้นๆด้วย นะครับ มาตราสิบห้า คณะกรรมการวิชาชีพสาขาการแพทย์แผนไทยประกอบด้วย นะครับประกอบด้วยใครบ้าง สมมุติว่าอาจารย์จะไม่พูดถึงคณะกรรมการชุดอื่นนะครับเพราะเราจะเน้นแต่แพทย์แผนไทยของเรา ในส่วนนี้ อันที่หนึ่ง นะแต่นี่ดูโครงสร้างตรงนี้ดีๆนะครับข้อสอบจะถามอยู่เรื่อยแล้วก็เราจะต้องมีความเข้าใจ แล้วก็รู้ที่มานะครับอันนี้เป็นคณะกรรมการที่เกี่ยวข้องกับ พวกเราโดยตรงเพราะคณะกรรมการวิชาชีพเนี่ย มีอำนาจที่จะให้ใบประกอบโรคศิลป์เราแล้วก็เพิกถอนเราได้ด้วยซ้ำ นั้นเราจะใกล้ชิดกับคณะกรรมการวิชาชีพของเราแล้วแล้วก็สามารถเราตัวเราเองซึ่งเป็นแพทย์แผนไทย ซึ่งมีใบประกอบโรคศิลป์ก็สามารถเข้าไปนั่งเป็นกรรมการวิชาชีพตรงนี้ได้ทำงานเพื่อส่วนรวมนะครับ องค์ประกอบของคณะกรรมการวิชาชีพนะครับคำว่าต้องมีคำว่าวิชาชีพด้วย คณะกรรมการวิชาชีพสาขาการแพทย์แผนไทยนั้นประกอบไปด้วย หนึ่ง กรรมการวิชาชีพซึ่งเป็นผู้แทนจากสำนักปลัดกระทรวง กรรมการวิชาชีพซึ่งเป็นผู้แทนจากสำนักปลัดกระทรวง นะครับ สำนักปลัดกระทรวงสาธารณสุข นะอันนี้หนึ่ง หนึ่งคน จาก เป็น มาจากผู้แทนของกรมการแพทย์หนึ่งคน มาจากผู้แทนของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์หนึ่งคน มาจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหนึ่งคน และก็ทบวงมหาวิทยาลัยแห่ง นะฮะหนึ่งคน นะครับทบวงมหาวิทยาลัยหนึ่งคนเพราะฉะนั้นถ้านับจากนี้ ก็มีกี่คนครับ ปลัด ตัวผู้แทนจากปลัดหนึ่ง นะกรมการแพทย์สองวิทยาศาสตร์กรมวิทยาศาสตร์สามออยสี่และก็ทบวงห้า ในวงเล็บวงเล็บหนึ่งเนี่ยเป็นผู้แทนจากหน่วยงานราชการ เพราะฉะนั้นมีห้าท่านนะครับจำไว้นะฮะมีห้าคน อันที่สอง กรรมการวิชาชีพซึ่งรัฐมนตรีแต่งตั้งจากผู้ทรงคุณวุฒิไม่เกินสามคน จำไว้นะไม่เกินสามคน เพราะฉะนั้นรัฐมนตรีอาจจะแต่งตั้งกี่คนได้ครับหนึ่งคนได้สองคนได้สามคนได้แต่สี่คน ไม่ได้ก็คือเกินสามคนไม่ได้ นะครับอันนี้เป็นอำนาจของรัฐมนตรีในวงเล็บสองคล้ายๆกับ คล้ายๆกับกรรมการผู้ทรงวุฒิในส่วนของกรรมการการประกอบโรคศิลปะนะครับ วงเล็บสาม กรรมการวิชาชีพซึ่งได้รับการแต่งตั้ง แต่งตั้งจากไหนครับก็แต่งตั้งจากพวกเราเนี่ยพวกเราที่เป็นผู้ประกอบโรคศิลปะ สาขาการแพทย์แผนไทยไม่ว่าจะเป็นประเภทไหนประเภทการนวดไทยประเภทเภสัชกรรมไทยเวชกรรมไทยผดุงครรภ์ไทย ก็ถือว่าเป็นผู้ประกอบโรคศิลปะ ถามว่าต้องได้รับเลือกตั้ง นะมีจำนวนเท่ากับจำนวนของคณะกรรมการวิชาชีพในวงเล็บหนึ่งและสองรวมกันในแต่ละคราว นั่นหมายความว่าเราจะเลือกตั้งผู้แทน ในส่วนพวกเพื่อนฝูงของเราหรือ ในวิชาชีพของเราซึ่งไปนั่งเป็นกรรมการวิชาชีพจำนวนกี่คนนั้นขึ้นอยู่กับตัวแปร ของวงเล็บหนึ่งและวงเล็บสอง นะแต่วงเล็บหนึ่งเนี่ยตายตัวจำไหมนะฮะ ห้าคนแน่ๆไม่ได้เปลี่ยนแปลงผู้แทนจากกรมวิทยาศาสตร์กรม กรมกรมการแพทย์ต่างๆเนี่ย แต่วงเล็บสองนี่ไง นะฮะให้อำนาจรัฐมนตรีแต่งตั้งผู้ทรงไม่เกินสามคน สมมุติว่าแต่งตั้งหนึ่งคนล่ะ ถ้าแต่งตั้งมาแค่หนึ่งคน นะครับในวงเล็บสามถ้าเราจะเลือกเราก็ต้องเลือก มีจำนวนเท่ากับห้าบวกหนึ่งก็เป็นหก แสดงว่าเราต้องเลือกผู้แทนในส่วนที่เป็นผู้ประกอบวิชาชีพร่วมเดียวกับเราเนี่ยหกคนไป นะครับไปนั่งเป็นกรรมการ นะครับ และก็ สมมุติว่ารัฐมนตรีเลือกสองล่ะเขาแต่งตั้งมาสองล่ะ นั้นสองบวกกับห้าก็เป็นเจ็ดวงเล็บหนึ่ง เราก็จะต้องเลือกตั้งเจ็ดคน แต่ถ้ารัฐมนตรีเลือกสามล่ะแต่งตั้งสามล่ะ ก็เป็นสามบวกห้าก็เป็นแปด นั้นตอนนี้รัฐมนตรีก็ใช้ แต่งตั้งผู้ทรงวุฒิสามคน งั้นเพราะฉะนั้น ถ้าสามคนนะฮะรวมกับ ผู้ ผู้แทนจากหน่วยงานราชการต่างๆอีกห้าท่านก็เป็นแปด นะวันนี้เราก็ต้องเลือก ผู้ประกอบวิชาชีพในสาขาเดียวกับเราเนี่ยสาขาแพทย์แผนไทย จำนวนแปดท่าน แปดคนนั่นเองเข้าไปนั่งเป็นกรรมการวิชาชีพในส่วนนี้ นะแปด แปด สอง สิบหก นะครับรวมกันในแต่ละคราวและก็ให้อำนาจให้ผู้อำนวยการกองการประกอบโรคศิลปะ เป็นคณะกรรมการและเลขาในกรรมการชุดนี้อีก เห็นไหมนั่นแสดงว่า งั้นรวมคณะกรรมการวิชาชีพสาขาการแพทย์แผนไทยก็มีจำนวนเท่ากับ สิบเจ็ดคนไม่เกินสิบเจ็ดคนทั้งนี้ขึ้นอยู่กับวงเล็บสองซึ่งเป็นตัวแปร จำไหมฮะตอนนี้ก็ใช้อำนาจเต็มก็คือมีสิบเจ็ดคนซึ่งสิบเจ็ดคนนี้แหละจะต้องดูแลเราอย่างใกล้ชิดให้ใบประกอบโรคศิลป์เราออกข้อสอบให้เราสอบนะครับซึ่งหรือจะเพิกถอนใบอนุญาตของเราพักใช้ใบอนุญาตของเราได้ นะเป็นอำนาจของสิบเจ็ดคนนี้ นะครับอาจารย์อยากฝากตรงนี้ให้ดีนะตัวเลขให้ดี ในมาตราที่สิบหก คณะกรรมการวิชาชีพสาขาการแพทย์แผนไทยประยุกต์อันนี้จะข้ามไปนะครับสิบหกข้ามไป สิบเจ็ดกายภาพเราไม่พูดถึงสิบแปดเทคนิคการแพทย์ไม่พูดถึง นะครับ นะครับมาตราสิบเก้าพูดถึงองค์ประกอบอำนาจหน้าที่และการดำเนินงานของคณะกรรมการวิชาชีพสาขาอื่นตามมาตราสิบสี่วงเล็บห้ารวมทั้งคุณสมบัติของกรรมการวิชาชีพสาขาอื่นดังกล่าวให้เป็นไปตามที่กำหนดในพระราชกิจจานุเบกษาอันนี้เราก็ยังไม่พูดถึงมาดูมาตรายี่สิบ หลังจากที่เราได้คณะกรรมการวิชาชีพแล้วภายในสามสิบวันขีดตรงนี้ครับ สามสิบวันนับจากวันเลือกตั้งกรรมการวิชาชีพเลือกตั้งไหนครับ ของเราเลือกตั้งแปดคนไง นะจะเห็นว่าทุกสามปีเดี๋ยวอีกหน่อยทุกสามปีนะคนที่อยู่ในวงการนี้ก็จะรู้ว่าจะมีการแข่งขันกัน เสนอตัวเป็นคณะกรรมการวิชาชีพนะครับ ของพวกเรากันเองนี่แหละนะครับเราก็มีหน้าที่ที่จะต้องใช้ ต้องต้องใช้สิทธิ์ของเราในการเลือกผู้แทนหรือเราจะเสนอตัวเราเองเป็นคณะกรรมการวิชาชีพก็ได้ นะครับอันนี้ก็ก็ฝากพวกเรา นะครับคณะกรรมการวิชาชีพในแต่ละสาขา นะก็จะต้องเลือกประธานขึ้นมาต้องภายในสามสิบวันและรองประธานคณะกรรมการวิชาชีพตำแหน่งละหนึ่งคน เห็นไหมก็มีการเลือกประธานขึ้นมา ในสิบเจ็ดคนเนี่ยเลือกมาหนึ่งคนให้เป็นประธานและอีกหนึ่งคนเป็นรองประธาน นะครับ ในมาตรา ยี่สิบเอ็ด การตั้งคณะกรรมการวิชาชีพนะครับ ในสาขาต่างๆนั้น นะครับ เราได้ใช้นะฮะ ระเบียบที่รัฐมนตรีกำหนดนะการเลือกตั้ง นะกระบวนการเลือกตั้งต่างๆที่เลือกตั้งขึ้นมาในคณะกรรมการวิชาชีพนั้น ของแผนไทยเราก็เลือกแปดคนนั้นใช้ระเบียบของรัฐมนตรีกำหนด นะส่วนใหญ่เรื่องของระเบียบประกาศนี้ถ้าเราเป็นตามพระราชบัญญัติสองห้าสี่สองแล้วเนี่ย มักใช้ระเบียบที่รัฐมนตรีกำหนดครับ นะฮะ มาตราที่ยี่สิบสอง กรรมการวิชาชีพซึ่งรัฐมนตรีแต่งตั้งตามมาตราสิบห้าวงเล็บสอง นะก็คือส่วนที่เป็นผู้ทรงคุณวุฒินะในมาตรานี้พูดถึง นะอย่างแผนไทยเราก็นะครับอย่างกรรมรัฐมนตรีก็มีหน้าแต่งตั้งผู้ทรงวุฒิไม่เกินสามคนไงครับ นะครับและ ไม่เกินสามคน ที่เลือก จะอยู่ในตำแหน่งแล้วก็คณะกรรมการวิชาชีพที่ได้รับเลือกตั้งเข้ามา ก็คือที่เราเลือกตั้งไปกับวงเล็บสองก็คือผู้ทรงวุฒิไม่เกินสามคนตรงเนี้ย ก็จะมีตำแหน่งใน ในวาระคราวละสามปีครับจำไว้ นะผู้ทรงคุณวุฒิ ในส่วนหรือผู้ที่เราเลือกตั้งเข้าไปเป็นตัวแทนของคณะกรรมการวิชาชีพสาขาการแพทย์แผนไทยแล้วมีตำแหน่งอยู่ใน วาระคราวละสามปี ซึ่งอาจจะได้รับการแต่งตั้งหรือเลือกตั้ง อีกได้นะครับขึ้นอยู่กับ ผู้ที่มาตรงนั้นเห็นสมควร หรือเลือกตั้งเข้ามานะครับ ทีนี้ในส่วนของคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒินั้น นะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนที่ ที่ผู้ทรงวุฒิในรัฐมนตรีแต่งตั้งแล้วไม่เกินสามคน หรือผู้ที่ได้รับการเลือกตั้งเข้ามาเนี่ย ถามว่าจะดำรง วาระ ดำรงตำแหน่ง แน่นอนดำรงตำแหน่งสามปีไม่เกินสามไอ้สามปีแต่ถ้าเขาจะพ้นตำแหน่งล่ะ การพ้นตำแหน่งก็ต้องดูว่าเข้ามาที่มายังไงอันที่หนึ่งตายแน่นอนนะสองส่วนนี้ใครตายก็ต้องพ้นจากตำแหน่งสองลาออกคือตั้งใจจะออกเองนะครับอันที่สามให้รัฐมนตรีรัฐมนตรีให้ออก อันนี้ก็เป็นส่วนวงเล็บสองนั่นเองในส่วนที่รัฐมนตรีแต่งตั้งเข้ามารัฐมนตรีก็มีสิทธิ์ให้ออก และอันที่สี่ก็คือขาดคุณสมบัติตามวรรคสองสำหรับคณะกรรมการวิชาชีพที่ได้รับการเลือกตั้งเข้ามา ก็คือ เอ่อ ก็คือขาดคุณสมบัติในกรณีที่ถูกพักใช้เพิกถอนอะไรก็แล้วแต่นะครับเขาก็สามารถผู้ที่มาเป็นกรรมการชุดนี้ก็ต้องหลุดจากการเป็นกรรมการด้วยนะครับ ในมาตรา ยี่สิบสาม คณะกรรมการวิชาชีพแต่ละสาขามีอำนาจและหน้าที่ดังต่อไปนี้ ดูนะครับ ดูอำนาจหน้าที่ของกรรมการวิชาชีพ เช่นคณะกรรมการวิชาชีพสาขาการแพทย์แผนไทยของเราซึ่งมีจำนวน สิบเจ็ด คนนั้น เขามีหน้าที่อะไรบ้าง อันนี้เกี่ยวข้องกับเราเยอะมาก เราซึ่งเป็นผู้ประกอบโรคศิลปะสาขาการแพทย์แผนไทยไม่ว่าจะเป็นประเภทไหนก็แล้วแต่ เขาเกี่ยวข้องกับเราเยอะมาก เพราะฉะนั้นเราต้อง เอ่อ เราต้อง ดูและจำตรงนี้ให้ดี อันที่หนึ่ง รับขึ้นทะเบียนและออกใบอนุญาต ให้แก่ผู้ขอเป็นผู้ประกอบโรคศิลปะในสาขานั้นๆนะเช่นเราเป็นแพทย์ไทยเราเราถึงเนี่ยช่วงนี้เราเป็นการใกล้สอบ ถ้าใครสอบได้ เราก็จะต้องไปทำหนังสือขอขึ้นทะเบียนรับใบอนุญาตเป็นผู้ประกอบโรคศิลปะ นะครับ โดยคณะกรรมการวิชาชีพจะเป็นผู้ อนุญาตหรืออนุมัติให้เราโดยการสอบ แล้วก็เรามีการเรียนอย่างเป็นระบบนั่นเอง วงเล็บสอง เพิกถอนใบอนุญาตกรณีผู้ประกอบโรคศิลปะในสาขานั้นขาดคุณสมบัติ ขาดคุณสมบัติ นะเพิกถอนใบอนุญาตในกรณีผู้ประกอบโรคศิลปะในสาขานั้นขาดคุณสมบัติ นะเมื่อเขาให้ เขาให้ใบอนุญาตเราได้ เขาก็สามารถเพิกถอนได้ แต่กระบวนการเพิกถอนนั้นก็จะต้องมีวิธีการมีกระบวนการ ซึ่งก็จะต้องว่ากันต่อไปในในมาตราต่อๆไป นะไม่ เขาให้ได้เขาก็มีการเกณฑ์เพิกถอนก็มีเกณฑ์ในการที่จะเพิกถอนไม่ได้ทำกันสุ่มสี่สุ่มห้า อันที่สามเสนอความเห็นต่อคณะกรรมการเพื่อใช้อำนาจตามมาตราสิบสามวงเล็บสอง นั่นก็คือเขา เสนอความเห็นต่อคณะกรรมการคณะกรรมการที่นี่คือคณะกรรมการการประกอบโรคศิลป์ ตัวคณะกรรมการวิชาชีพเองในแต่ละสาขานี้ก็ต้องมีเสนอความเห็นในการใช้อำนาจตามมาตราสิบสามวงเล็บสองนั่นก็คือเสนอ เสนอตัวที่เป็นผู้แทน นะครับเข้าไปไปนั่งเป็นกรรมการ นะครับนั่นเอง ไปเข้าเสนอ ในมาตราสิบสามเนี่ยนะ ส่วนสี่ก็คือใช้อำนาจตามมาตราสี่สิบสี่ มาตราสี่สิบสี่นี่เป็นมาตราที่ว่าด้วยการลงโทษ นะผู้ที่ กระทำผิดนะกระทำผิด จรรยาบรรณนะฮะกระทำผิด ว่าด้วยการถูกกล่าวหากล่าวโทษแล้วกระทำผิดแล้วก็ จะทำผิดหรือไม่ขึ้นอยู่กับว่าคณะกรรมการวิชาชีพพิจารณาเป็นการถ้าถ้าไม่กระทำผิดนะครับเขาก็คณะกรรมการวิชาชีพก็สามารถ ยกฟ้องได้นะฮะยกคำร้องได้ส่วนถ้าทำผิดก็มีการลงโทษตามมาตรา สี่สิบสี่ ไม่ว่าจะเป็นการว่ากล่าวตักเตือนพักใช้อนุญาตหรือเพิกถอนใบอนุญาตหรือเพิกหรือพักใช้ว่ากล่าวตักเตือนภาคทัณฑ์ นะตรงนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าอำนาจมาตรา สี่สิบสี่ เดี๋ยวเราจะไปเรียนต่อไปในในในอำนาจมาตรา สี่สิบสี่ ในกรณีที่ผู้ประกอบโรคศิลปะสาขานั้นประพฤติผิดจรรยาบรรณนะฮะนั่นเองนั้นจรรยาบรรณแห่งวิชาชีพนี่ก็ก็คงต้องมีกระบวนการเราต้องรักษาจรรยาบรรณด้วยไม่งั้นก็มี ถ้าเราไม่รักษาจรรยาบรรณแห่งวิชาชีพมีการกล่าวหากล่าวโทษขึ้นมาก็เกิดกระบวนการสืบ สืบสวนแล้วก็หาข้อเท็จจริงถ้ามีความผิดจริงเราก็โดนลงโทษได้เหมือนกัน หรือโดนถึงขั้นเพิกถอนใบอนุญาต เลยเราก็ไม่สามารถประกอบวิชาชีพ นี้ได้อีก อันที่ห้าให้คำแนะนำปรึกษา และให้คำแนะนำแก่สถานศึกษาเกี่ยวกับหลักสูตรการศึกษาประกอบโรคศิลปะในสาขานั้นๆเช่นแผนไทยเราตอนนี้ นะ สถาบันไหนจะเปิดทำการสอน มหาวิทยาลัยไหนจะเปิดทำการสอนแพทย์แผนไทยขึ้นมานั้นบทบาทของคณะกรรมการวิชาชีพตรงนี้ก็เลยมีบทบาทในการที่จะ ในการที่จะ ไปให้คำปรึกษาแนะนำแก่สถานศึกษานั้นๆ นะครับเพื่อที่จะพัฒนาวิชาชีพต่อไปนะครับ อันที่หกแจ้งหรือโฆษณาข่าวสาร นะแจ้งหรือโฆษณาข่าวสาร ให้ด้วยวิธีการใดๆให้ประชาชนไม่ให้หลงเข้าใจผิดซึ่งอาจจะเป็นอันตรายเนื่องจากการประกอบโรคศิลปะได้เช่นบางคนมีหมอเถื่อนมีวิธีการรักษาแล้วตัวเองไม่มีใบประกอบโรคศิลป์นะเป็นหมอเถื่อนขึ้นมาหรือใช้วิธีการที่ไม่ได้รับอนุญาตไม่ปลอดภัย นะทางคณะกรรมการวิชาชีพเองก็ต้องมี มีหน้าที่ที่จะแจ้งหรือโฆษณาข่าวสารให้ประชาชนรับทราบ นะครับเราก็คงจะเห็นบ่อยเช่นมีกรณีกองประกอบโรคศิลป์ไปจับ หมอนู้นหมอนี้นะฮะหรือมีการโอ้อวดอะไรก็แล้วแต่ซึ่งทำให้ประชาชนเข้าใจผิด นะครับก็มีการโฆษณาออกสื่อโทรทัศน์ออกสื่ออะไรต่างๆเพื่อให้ประชาชนรับทราบจะได้ไม่หลงไปไปเข้าใจผิดและไปไป ไปใช้บริการซึ่งอาจจะเป็นอันตรายได้ นะครับอันที่เจ็ดส่งเสริมและพัฒนา นะกำหนดมาตรฐานการประกอบโรคศิลปะในสาขานั้นๆนะมีการส่งเสริมมีการพัฒนามีการสอบมีการอบรม นะครับตรงนี้ก็ว่ากันไปเสริมความรู้ในวิชาการ อันที่แปดออกหนังสือรับรองความรู้ความชำนาญเฉพาะทางในการประกอบโรคศิลปะ อันนี้ทางความเป็นจริงแล้วก็ยังไม่เห็นมีนะยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ก็จะต้องผ่านคณะกรรมการพิจารณา และเก้าพิจารณาเสนอชื่อผู้แทนของคณะกรรมการวิชาชีพในสาขานั้นเป็นกรรมการการประกอบโรคศิลป์ นั่นก็คือก็คือไปเป็นผู้แทนสาขาละสองคนส่งไปนั่งเป็นกรรมการชุดใหญ่ นั่นเอง หรือมีอำนาจแต่งตั้งและก็มีอำนาจแต่งตั้งอนุกรรมการวิชาชีพเพื่อทำการใดๆอันอยู่ในอำนาจและหน้าที่ของกรรมการวิชาชีพยกตัวอย่างเช่น เวลาที่เราจะมีทำการสอบกันขึ้นมาในแต่ละครั้งเนี่ย คณะกรรมการวิชาชีพ สิบเจ็ด ท่านนี้ก็จะต้องแต่งตั้งอนุกรรมการขึ้นมาทำหน้าที่เพื่อ ควบคุมการสอบหรือ ออกออกข้อสอบนะครับหรือออกข้อสอบขึ้นมาในแต่ละคราวซึ่งเป็นเป็นงานเฉพาะกิจที่ทำขึ้นมาหรือกรณีที่มีการกล่าวหากล่าวโทษ นะเกี่ยวกับการกระทำผิดจรรยาบรรณของผู้ประกอบโรคศิลปะ ตัวคณะกรรมการวิชาชีพนั้นก็จะต้องแต่งตั้งอนุกรรมการวิชาชีพเพื่อทำหน้าที่ทำการสอบสวน นะสรุปหาข้อเท็จจริงแล้วก็ส่งมาให้กรรมการวิชาชีพพิจารณานะครับอันนี้ก็เป็น อนุกรรมการวิชาชีพซึ่งกรรมการวิชาชีพมีอำนาจแต่งตั้งเพื่อให้ทำงานชิ้นใดชิ้นหนึ่งนั่นเอง อันที่สิบเอ็ดปฏิบัติการอื่นใดตามที่กฎหมายกำหนดและให้อำนาจและเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการวิชาชีพก็ต้องตามตาม การปฏิบัติงานของคณะกรรมการวิชาชีพตรงนี้ก็ต้องมีกฎหมายรองรับนะครับมีกฎหมายกำหนดให้ถึงจะทำได้ และก็อันสิบสองพิจารณาหรือดำเนินการในเรื่องอื่นๆตามที่รัฐมนตรีหรือคณะกรรมการมอบหมาย นะบางครั้งก็ มีคณะกรรมการการประกอบโรคศิลป์ก็มอบหมายงานให้หรือรัฐมนตรีมอบหมายงานให้ก็แล้วแต่ก็ต้องทำปฏิบัติ ปฏิบัติกันไป